This is what I've been training for.
โอเคครับ มา วันนี้อาจจะ ถี่นิด ไปหน่อย เหมือนคนเดิมอ่ะ คนเดิมเพิ่มเติมก็คือ มิกุ งัดไม่ไป เขาบอกว่าผมใช้คุณใน เขาบอกว่าผมใช้คุณใน งัดมันก็มีสิทธิ์ไม่ขึ้น
Not even close. Not even close.
คุณนายงัด งัด งัดสิคุณนาย เดี๋ยว
Just wait. Not even close.
พลาด เขาบอกว่าผมใช้คุณนายงัดมันจะไม่ค่อยขึ้น
Not bad. You break with
เดี๋ยว อะไรครับนั่น
Not yet.
เพื่อนโดนแล้วครับ เฮ้ยตะกี้ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยตะกี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพราะว่าผมยังไม่เข้าใจโล่ครับ ตอนนี้ผม แง่ผมเพิ่ง เดี๋ยว น่าจะเจอคู่เดิมครับ
It's not over yet.
เฮ้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยว
Just wait and see.
โอ้โหทำไมเนี่ยทำไมถึงหลุด โอ้โห โอ้โห หลุดทุกช็อต เอาโล่ฆ่าแล้วกันผมรู้สึกว่าโล่เล่นง่ายฮะ รู้สึกเหมือนโล่เล่นง่ายไงไม่รู้
Not even close.
หรือคิดไปเอง เดี๋ยว ตอนนี้เขาเล็งบอทครับ เดี๋ยว
You just wait and see.
เออ
Not bad.
คลิปแล้ว เดี๋ยว ผมว่าจัดการมิคุตัวนี้ก่อน โถเอ้ย เดี๋ยว รู้ จะมาเอาบอทอีกแล้วใช่ไหม ตัวดีนะตัวเนี้ย ตัวดี ตัวดีอะไรครับตัวทิปผมเคาน์เตอร์เก่ง อ๋อเหนื่อย ลืมดูครับ พ่นไฟไป ติดสถานะติดไฟ เหมือนติดพิษเอ้าคิดว่าแห้งไปแล้วสิ อะไรครับ ผมมีกระถานเชิญครับ ถ้านายไม่หยุดแล้วก็ ฉันจะสังหารนายซะ ที่นี่ เฮ้อ โทษที ว่าไปนะ อะไรครับ ผมชอบเล่นคุณไนนะ ผมว่ามันเล่นง่ายกว่าเขาสุดแล้ว เออ
You just wait and see.
อะไร
It's not bad. Not so fast.
อือหือ เฮ้ยเขาฆ่าได้อีกแค่ ตัวเดียวเขาก็ชนะ เราก็เช่นเดียวกันไม่ คนเดิมเพิ่มเติมก็คือไม่ให้แก้มือ สนุกดีครับ ลงรี ดูอย่างทรงแล้วก็สนุกอ่ะใช้ได้โอ้โหเราฆ่าได้มาก แหมหล่อเลย อะไรครับถ้าชอบอย่าลืมไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย